คอมเมนต์ชาวจีนทำเขมรสะดุ้งหลังเจ้าเขมรเยือนจีนเข้าพบสีจิ้นผิงลั่น เขมรชาติหน้าไหว้หลังหลอก ฟาดทรยศจีนเข้าข้างสหรัฐจะเกิดแต่สงคราม จากกรณีที่มีการเปิดเผยโดยสื่อผู้จัดการออนไลน์ได้รายงาน กษัตริย์กัมพูชาเสด็จมาเยือนที่ประเทศจีนตรวจพระวรกายเข้าร่วมงานครบรอบ 80 ปีของชัยชนะสงครามต่อต้านญี่ปุ่นระบุว่าพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีแห่งกัมพูชาและพระมหาวีรกษัตริย์นโรดมมุนีนาถสีหพระวรราชมารดาแห่งกัมพูชาเสด็จพระราชดำเนินมาถึงกรุงปักกิ่งในวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคมเพื่อตรวจสุขภาพประจำปีสำนักข่าวซินหัวเปิดเผยว่าในการเสด็จพระราชดำเนินมาจีนในครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีแห่งกัมพูชาและพระบรมราชชนนี จะทรงเข้าร่วมในการประชุมรำลึกวาระครบรอบ 80 ปีในการต่อสู้สงครามต่อต้านญี่ปุ่นและสงครามต่อต้านฟาสซิสต์ระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งจะจัดขึ้นที่บริเวณจัตุรัสเทียนอันเหมินกรุงปักกิ่งในวันที่ 3 กันยายนนี้ในระหว่างพิธีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะตรวจแถวทหารและกล่าวคำปราศัยสำคัญรายงานระบุว่ากลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะส่งตัวแทนระดับสูงเข้าร่วมพิธีด้วยอาทิเช่นประธานาธิบดีปาโบโวแห่งอินโดนีเซียและนายกรัฐมนตรีแห่งมาเลเซียอันวาและเป็นที่คาดว่ากลุ่มผู้นำกัมพูชาลาวและเมียนมาจะเข้าร่วมในการประชุมสุดยอดขององค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ที่จะจัดขึ้นที่นครเทียนจินในระหว่างวันที่ 31 สิงหาและวันที่ 1 กันยายนนี้ หลังจากนั้นจะเดินทางไปที่ปักกิ่งเพื่อเข้าร่วมพิธีรำลึกวาระ 80 ปีแห่งชัยชนะเหนือสงครามต่อต้านญี่ปุ่นและสงครามต่อต้านฟาสซิสต์ระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2 กษัตริย์กัมพูชาตรัสระหว่างเดินทางมาที่ปักกิ่งว่าสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาจะขึ้นดำรงตำแหน่งรักษาการประมุขแห่งรัฐเป็นการชั่วคราวอย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2568 สื่อทางการของจีนเพจสำนักข้าหลวงใหญ่กระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนในเขตบริหารพิเศษฮ่องกงเป็นสถาบันที่จัดตั้งขึ้นโดยกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนในเขตบริหารพิเศษฮ่องกงตามบทบัญญัติของกฎหมายพื้นฐานของเขตบริหารพิเศษฮ่องกง สาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อดำเนินการทางด้านกิจการทูตที่เกี่ยวข้องกับเขตบริหารพิเศษฮ่องกงได้ลงคลิปภาพข่าวพร้อมกับระบุว่าเช้าวันที่ 26 สิงหาคม ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและพระมเหสีเผิงลีหยวนได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระนโรดมสีหมุนีและพระมเหสีนโรดมมุนีนาถ สีหนุแห่งกัมพูชาณพระราชวังหนานไห่ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ให้การต้อนรับสมเด็จพระนโรดมสีหมุนีและพระมเหสีนโรดมมุนีนาถสีหนุอย่างอบอุ่นสำหรับการเยือนประเทศจีนอีกครั้งและทรงยินดีที่สมเด็จพระนโรดมสีหมุนี เสด็จเข้าร่วมพิธีรำลึกครบรอบ 80 ปีแห่งชัยชนะในสงครามต่อต้านการรุกรานของญี่ปุ่นและสงครามต่อต้านฟาสซิสต์โลก ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวว่าในเดือนเมษายนที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้เดินทางเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการพระองค์ทรงได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นและเป็นมิตรจากทั้งพระมหากษัตริย์และประชาชนชาวกัมพูชาซึ่งพระองค์มีพระมหากรุณาธิคุณมาโดยตลอดซึ่งข้าพเจ้ายังคงรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างยิ่งเมื่อนึกถึงความสัมพันธ์จีนกัมพูชาได้ผ่านพ้นอุปสรรคจากความวุ่นวายระหว่างประเทศก่อให้เกิดมิตรภาพอันแน่นแฟ้นที่ยืนหยัดเคียงข้างกันไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์มิตรภาพนี้ได้กลายเป็นสมบัติล้ำค่าของประชาชนทั้งสองประเทศและควรค่าแก่การทนุถนอมจากทั้งสองฝ่ายเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ระหว่างประเทศที่ผันผวน จีนและกัมพูชาจำเป็นต้องยืนหยัดร่วมกันอย่างมั่นคงยิ่งขึ้นสืบสานมิตรภาพอันดีงามเสริมสร้างความสามัคคีและความร่วมมือและเร่งสร้างประชาคมจีนกัมพูชาพร้อมกับรับมือทุกสถานการณ์และมีอนาคตร่วมกันในยุคสมัยใหม่เพื่อนำประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่ามาสู่ประชาชนของทั้งสองประเทศจีนสนับสนุนประชาชนกัมพูชาอย่างแข็งขันในการดำเนินเส้นทางการพัฒนาที่เหมาะสมกับสภาพของประเทศและบรรลุสันติภาพและเสถียรภาพที่ยั่งยืน พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีและพระบรมราชินีนาถนโรดมมุนีนาถสีหมุนี พระราชชนนีทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าเสด็จเยือนจีนอีกครั้งและทรงเข้าร่วมพิธีรำลึกครบรอบ 80 ปีแห่งชัยชนะในสงครามต่อต้านการรุกรานของญี่ปุ่นและสงครามต่อต้านฟาสซิสต์โลก ตามพระดำรัสเชิญประชาชนจีนมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการปกป้องสันติภาพโลกซึ่งควรค่าแก่การจดจำประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้เดินทางเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการครั้งประวัติศาสตร์เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้ทบทวนมิตรภาพ หารือเกี่ยวกับความร่วมมือและบรรลุผลลัพธ์ที่สำคัญ กัมพูชามองความสัมพันธ์กับจีนจากมุมมองเชิงยุทธศาสตร์เสมอมา และพร้อมที่จะสานต่อความสัมพันธ์ฉันมิตรอันยาวนานระหว่างสองประเทศ และร่วมมือกับจีนเพื่อสร้างประชาคมกัมพูชา จีนพร้อมกับรับมือทุกสถานการณ์ และมีอนาคตร่วมกันในยุคสมัยใหม่ อย่างไรก็ตามเมื่อคลิปดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป พบว่ามีชาวจีนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ซึ่งต่างเข้ามายกย่องความยิ่งใหญ่ของชาติจีน และชื่นชมผู้นำของตนจำนวนมาก เช่น ขอคารวะผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของชาติ จีนจะชนะ สู้ต่อไป ขอให้มาตุภูมิของเราเจริญรุ่งเรือง การรุกรานสิ้นสุดลง ระเบียบโลกใหม่เริ่มต้นขึ้น และมีชาวเวียดนามเข้าไปคอมเมนต์ว่าสีจิ้นผิงเก่งมากในการนำจีนสู่จุดสูงสุด แต่ก็พบว่ามีชาวจีนบางส่วนที่เหมือนจะรู้สึกไม่ค่อยปลื้ม เข้าไปคอมเมนต์แนวเหน็บแนม ชาติกัมพูชาว่าสำหรับประเทศที่เป็นมิตรกับจีน โลกจะเกิดสันติภาพ สำหรับประเทศที่เข้าข้างสหรัฐนอกรีต โลกจะเกิดสงคราม การต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตาย มีเพียงประเทศที่ฉลาดในโลกเท่านั้นที่จะเลือกข้างสันติภาพ และเมื่อนั้นพวกเขาจึงจะอยู่รอด เอาเถอะ ผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกควรพิจารณาให้ดีว่าประเทศใหญ่ๆในโลกตะวันออกมองประเทศเล็กๆอ่อนแอว่าอย่างไร พวกเขาปฏิบัติต่อประเทศเหล่านั้นอย่างจริงใจโดยไม่เสแสร้งหรือหลอกลวง ผู้มีเมตตาย่อมไม่มีวันพ่ายแพ้ สนับสนุนความเป็นผู้นำของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเสมอ ชาวจีนอีกคนคอมเมนต์แรงว่า มีแต่ประเทศหน้าไหว้หลังหลอกเท่านั้นที่จะสร้างคนแบบนี้ได้ ซึ่งคาดว่าชาวจีนน่าจะทราบถึงเรื่องที่ก่อนหน้านี้กัมพูชาขายขำทั่วโลก ฮุนมาเน็ต นายกกัมพูชาเสนอชื่อโดนัลด์ทรัมป์เข้ารับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ คนอ่านเพจ CNN สำนักข่าวดังถึงกับขำกลิ้ง ถามจ่ายไปเท่าไหร่ ไปสัญญาอะไรไว้ ชี้ถ้าไม่ทำจะโดนรีดภาษี ก่อนที่ต่อมาฮุนมาเน็ตจะโพสต์จดหมายขอบคุณจากโดนัลด์ทรัมป์ที่เสนอชื่อเข้าชิงรางวัลโนเบล สาขาสันติภาพ เนื้อหาในจดหมายหวานหยดย้อย อวยกลับผู้นำเขมรให้คุณค่าแก่ชีวิตมนุษย์และรักสันติภาพ รวมถึงสัญญาณชัดเจนว่ากัมพูชาหันไปจับมือกับทหาร ร่วมซ้อมรบกับสหรัฐอีกครั้งหลังหยุดไปหลายปี และร่วมกันลงนามกับกองบัญชาการอินโดแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกา ซึ่งสะเทือนถึงท่าเรือเรียมที่จีนทุ่มทุนสร้าง แต่จะให้กองทัพสหรัฐเข้ามาใช้